อันนี้คือเครื่องของผมเองนะครับ iPhone 16 Pro Max นะครับ สิบหก Pro Max นะครับ ติดฟิล์มกระจก Sapphire ของ iMos นะครับ เอ่อเป็นฟิล์มกระจก Sapphire Low Blue Light นะครับ แล้วก็ เอ่อเห็นไอคอนของ iMos จะอยู่ตรงนี้ขอบเล็กๆนะครับ โลโก้ iMos จะอยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีผลกับการ ที่เราจะเห็น พอเปิดจอขึ้นมาปุ๊บ เราไม่เห็นตัวไอคอนเลย ตัวโลโก้เลยนะครับ จะถ้าไม่เห็นเลย คือถ้าไม่ไปนั่งจ้องถ่าย macro หรือเอาแว่นมาส่องอ่ะจะมองไม่เห็นเวลาเปิดจอขึ้นมานะครับ ทีนี้เข้ามามาเข้าประเด็นนะครับไอตัวฟิล์ม Low Blue Light เนี่ยมันเป็นตัดแสงฟ้าก็จริง แต่พอเวลาที่เราติดอยู่บนจอนะครับ มันไม่ส่งผลให้ตัวไอคอนต่างๆ สีเพี้ยนนะครับ หรือจอภาพไม่เพี้ยน กล้องหน้า นะครับ ก็ไม่เพี้ยนนะครับ กล้องหน้าก็ปกติ สีปกติเลยนะครับ แล้วก็พอเข้ามาในหมวดเรื่องกล้องนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ตอนนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับ ก็คือเวลาที่ใช้ตัว Camera Control นะครับ คือเวลาที่ใช้เนี่ยนะครับ เอ่อมันจะบังไหมนะครับ คือมันเข้ามานิดนึงครับ แต่ว่า มันไม่ถึงกับขั้นแบบ บังให้แบบไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ตัวเลข ห้า ก็ยังเห็นขีดบน ที่เป็นขีดขวางอยู่นะครับ อย่างเข้ารูปไอคอนเงี้ย ถ้าเป็นตัวกลมเนี่ย ตัวคาเมราเนี่ย มันจะเห็นว่าตัววงกลมถูกกินไปครึ่ง ถูกบังไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าช่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ก็ยังเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆ ขีดบนอ่ะ ขีดที่ชิดขอบดำก็ยังเห็นนะครับ เนี่ย คือมันไม่ได้บังเข้ามาเยอะมากนะครับ อย่างทั้งช่อง ช่อง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ช่องสไตล์นะครับ ก็คือยังเห็นเส้นสีเหลืองข้างบน มันไม่ได้แบบทับเข้ามาแบบเยอะนะครับ เนี่ย โทนก็ยังเห็นเส้นบนอยู่ คือมันยังเห็นนะครับ มันไม่ได้แบบบังจอ บังตัวไอคอนเข้ามาแบบ เอ่อ เข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลกับการใช้งานหรือการมองเห็นต่างๆนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าอยากให้ติดชิดขวา ติดให้ได้นะครับ แต่ว่าติดแล้วชิดขวาเนี่ย มันจะส่งผลให้ ไอ้เส้นดำฝั่งเนี้ยก็เข้ามาฝั่งนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ติดแบบนั้นน่ะ คือฟิล์มมันจะเบี้ยว นะครับ มันจะไม่ตรง พอไม่ตรงเนี่ย ใส่เคสบางตัวมันมีโอกาสดันฟิล์มได้ อย่างในกรณีที่เราดูเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ มันไม่ได้เข้ามาในจอ ด้านในนะครับ ซึ่งทางเดียวที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือเข้าโหมดใน Camera Control นะครับ ถึงจะเห็นนะครับ นอกนั้นไม่มีผลกับการมองเห็นหรือการใช้งานเลยครับ อ่า อันนี้ก็ถ่ายมาให้เห็นนะครับ คือจริงๆอ่ะมีลูกค้ามาเปลี่ยนหน้าร้านเหมือนกันนะครับ เขาขอดู เขาขอถามว่ามันเออมันมันคือของเขาติดยี่ห้ออะไรมาผมไม่ทราบนะ แต่ว่าคือเขาว่าของเขาเปิดให้ดูอะคือบังเยอะกว่านี้ อันนี้คือยังเห็นเส้นเหลืองเนี่ยอย่างอย่างไอช่องช่องซูมอ่ะ ก็คือยังเห็นเส้นบนเส้นสีเหลืองอยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือผมในความรู้สึกของผมคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วมันไม่ได้บังจนแบบเราดูไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เป็นตัวพิจารณานะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ